สวัสดีค่ะ ดิฉันทัศวรรณปัญญารักษานะคะ นักประชาสัมพันธ์ค่ะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่งานวันคนพิการสากลจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ประจำปี 2558 ค่ะ ณ ศูนย์การค้าพรอมินาดาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งงานวันนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนงานกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันดีกว่าค่ะว่าในงานมีอะไรกันบ้างค่ะ
เป็นฉันเคียงข้างได้ไหมคนหนึ่ง จะไปถึงจุดหมายที่ไหนก็ไป ฝนในใจเริ่มซาดวงตามีฝันใหม่เพราะเธอรู้ไหม ฝากใจฉันเดินด้วยคน
ครับก็ถือว่าเป็นต่อ อีกปีหนึ่งนะครับที่กิจกรรมนะครับเพื่อ คนพิการโดยเฉพาะวันคนพิการสากลนะครับก็ถือว่าเป็นการจัดนะที่ยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับในส่วนของ ชมรมนะครับผู้ปกครองบุคคลออทิสติกก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ กิจกรรมในงานวันนี้นะครับก็ถือว่างานนี้นะครับจัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับทุกๆปีนะครับก็ถือว่าทั้ง ทุกส่วนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะทั้งไม่ว่าจะเป็นส่วนของสภาคนพิการทุกเพศจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพมจ.จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการแล้วก็เอกชนนะครับก็ถือว่าให้การสนับสนุนงานนี้ด้วยดีนะครับแล้วก็ถือว่างานนี้จะจัดได้ดียิ่งขึ้นไปนะครับในปีต่อๆไปครับ
พัฒนาในทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านอาชีพ และด้านการกีฬานะครับ ซึ่งพาราลิมปิกเกมที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยเราก็ได้เหรียญทองอันดับหนึ่งนะครับ ทุกรัฐบาลนะครับต้องเรียนว่ามีนโยบายในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ นะครับปัจจุบันได้มีการออกกฎหมายคือพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการพ.ศ. 2550 นะครับ ไม่ว่าภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้องรวมทั้งมีกิจกรรม นิทรรศการ การแสดง กิจกรรมความบันเทิงต่างๆนะครับเพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนความสามารถทั้งทางด้านสังคมและด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมสิทธิศักยภาพของผู้พิการและขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้บรรลุ ผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ
ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับพิธีเปิดนะคะ ขอทุกท่านได้ร่วมนับถอยหลังร่วมกันนะคะ 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ได้เปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเองให้ความสำคัญเรามีกฎหมาย
ต้องขอขอบคุณ ทั้งหน่วยงานราชการนะคะภาคเอกชนนะคะที่ให้การสนับสนุน
นะครับที่จะช่วยส่งเสริม สนับสนุนผู้พิการ
การจัดงานวันคนพิการในปีนี้ค่ะ
ในทุกด้านนะครับ
และก็
ไม่ว่าจะเรื่องของสังคม
คาดหวังว่าแต่ละปีเราจะได้รับความร่วมมือจากท่านมาโดยตลอดนะคะ
ไม่ว่าในเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าในเรื่องของ
อย่างที่นำเรียนค่ะกิจกรรมไม่ได้หมด
การกีฬานะครับการส่งเสริมเนี่ยเช่นกันครับในจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยเราก็มี
ในช่วงเช้านี้เรามีถึงเวลา 4 นาฬิกา 16 นาฬิกานะคะในช่วงบ่าย
ภาค
แล้วก็ในช่วงบ่ายเป็นช่วงสำคัญค่ะ
เขาเรียกภาค ทุกภาคส่วนนะครับองค์กรทุกภาคส่วนภาคเอกชนภาคสังคมภาคประชาสังคม
จะมีการจับรางวัล 3 ช่วงด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้น ท่านอย่าเหนื่อยรอไปไหนนะคะเดี๋ยวเราทำกิจกรรมด้วยกันบนเวทีนี้
แล้วก็ภาครัฐ นะครับ ทุกอย่างเนี่ยในการทำงานการขับเคลื่อน
แล้วก็อย่างที่นำเรียนค่ะว่ามีการแสดงของ
นะครับการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพความสามารถของผู้พิการเนี่ยเราก็ทำงานเป็นลักษณะของการ
ทั้งผู้ที่เป็นผู้ดูแลคนพิการด้วยนะคะเป็นน้องๆผู้พิการด้วยท่านได้เห็นกันนะคะ
บูรณาการร่วมกันในทุกภาคส่วนในจังหวัดนะครับและผมเชื่อว่า
สำหรับบูธกิจกรรมท่านก็เข้าไปร่วมได้เลย 10 บูธนะคะก็จะมีการสแตมป์
อย่างเช่น สถานประกอบการที่รับผู้พิการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานเนี่ยในภาพรวมทั่วประเทศเนี่ยอาจจะมีจำนวนน้อยแต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อคนพิการเขามีความรู้มีความสามารถมีการส่งเสริมสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสมีศักยภาพแล้วก็สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้
รางวัลให้กับท่านเพื่อที่จะได้จับรางวัลในช่วงบ่ายค่ะ ตอนนี้น้องๆพร้อมแล้ว นะคะ เพื่อ รอการ check sound ของนักดนตรีค่ะ
เช่นเดียวกับคนปกติ
พบการแสดงชุดนี้
ครับ
วันมังคายับค่ะ
ก็เนื่องจาก องค์การสหประชาชาติเนี่ยกำหนดให้วันที่ 3 ธันวาของทุกปี เป็นวันคนพิการสากล จังหวัดเชียงใหม่เราจัดมาทุกปีนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเรา ได้นำคนพิการจากอำเภอรอบนอกมาร่วมงาน นะครับ เพื่อให้คนพิการเนี่ยได้เข้าถึงสิทธิคนพิการ และมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมกับคนพิการ ครับฮะ
ค่ะแล้วในครั้งนี้มี ภาคีเครือข่ายที่มาร่วมอะไรบ้างที่ไหนบ้าง
ครับเราก็ เน้นเรื่องของผู้นำองค์กรคนพิการแต่ละประเภทคนพิการในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ต้องมีส่วนร่วมนะครับ ตั้งแต่คนพิการทางการมองเห็นนะคนพิการทางการได้ยินทางการเคลื่อนไหว
ค่ะ
ทางจิตใจ แล้วก็สติปัญญาและออทิสติก ร่วมกันจัดงานกันขึ้นมาครับฮะ
ค่ะ แล้วผลที่คาดว่าจะได้รับล่ะคะ
ผลที่ได้รับนี้แน่นอนตัวที่หนึ่งนะครับก็คือคนพิการที่อยู่รอบนอกเนี่ยได้รู้ว่าหนึ่งวันนี้เป็นวันงานคนพิการสากล สองทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าความพิการของเขาเนี่ยไม่ถูกแบ่งชั้น แล้วก็ในงานนี้เนี่ยเราก็ทำกิจกรรมของเรารวมทั้งมีรางวัลให้กับเขานะฮะอย่างน้อยเขากลับไปเนี่ยเขาก็จะ สามารถได้ภาคภูมิใจว่าเขามางานวันคนพิการสากลเชียงใหม่นี้แล้วเนี่ยเขามาแล้วเขาได้อะไรกลับไป
ครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะฮะแล้วก็รู้สึกปิตินะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในงานวันคนพิการสากลนะครับนะฮะวันนี้ก็ทาง สมาคมสานสัมพันธ์นะครับสโมสรโรตารี่เชียงใหม่ภูพิงค์แล้วก็โรงเรียนศิลปะสมาร์ทอาร์ตนะครับก็ได้มีโอกาส ได้มาจัดกิจกรรมนะฮะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมนะฮะไม่ว่าจะมีกิจกรรมของการร้อยลูกปัดนะฮะแล้วก็มีการระบายสีนะครับเป็นการฝึกทางด้านทักษะของกล้ามเนื้อแล้วก็ทางด้านความคิดนะฮะแล้วก็ทางด้านสมาธิอะไรพวกนี้นะครับนะฮะก็เลยรู้สึก คือพูดตรงๆว่ารู้สึกยินดีแล้วก็ต้องรู้สึกดีมากๆนะฮะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้ครับผม
ผมบอกตรงๆว่าผม มีความยินดีเป็นอย่างมากที่เห็นคนพิการได้ผนึกกำลังกันนะครับ โดยเฉพาะสมาคมมูลที่ต่างๆเนี่ย อันนี้อาจจะเล่นพูดได้ว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ก็ว่าได้นะครับเราเห็น การผนึกกำลังเนี่ยเราเชื่อมั่นได้ว่าคนพิการเนี่ยอนาคตจะสดใสกว่าในอดีตที่ผ่านมาแม้ว่าผมจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับผมรับผิดชอบในกลุ่มของเด็ก พิการทางด้านสติปัญญาเนี่ยนะฮะ ผมก็ กลุ่มเล็กๆเนี่ยเราช่วยกันหลายๆกลุ่มมันก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นเราจะเข้มแข็งขึ้นดูผลงานของกลุ่มเล็กๆของผมเนี่ยนะฮะ คนไม่เชื่อว่าผมสามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอยากจะให้กำลังใจกับคนพิการ
อย่าท้อแท้ขอบคุณมากครับ
ความรู้สึกคือมีความสุขค่ะที่ได้มาร่วมกับเขา
ครับในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะฮะที่เรามาร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งเราดูของบรรยากาศทั้งหมดนะฮะก็มีความอบอุ่นโดยเฉพาะเห็นเด็กมีรอยยิ้ม เด็กมีกิจกรรมต่างๆเหมือนกับทุกปีที่เราจัดมานะครับในปีนี้ก็เช่นเดียวกันพอมาจัดในสถานที่ในห้างของพรอมเมนาดาเราก็มีความรู้สึกว่าสถานที่มีความพร้อมนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของสถานที่และกิจกรรมต่างๆทางวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ก็ส่ง คุณครูส่งเด็กนะฮะแล้วก็ ฝ่าย ผู้บริหารก็มาร่วมกิจกรรมด้วยครับก็ยินดีครับที่จะสนับสนุนงานของคนพิการทุกๆปีครับขอบคุณครับ
นั่นก็เราดีใจที่วันนี้ก็เราก็มาร่วมงานที่นี่ได้นะครับ เราก็เป็นทีมงานจากที่สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์นะครับ เรามีโครงการรถเข็นที่จัดหาอุปกรณ์เพื่อผู้พิการตั้งแต่ 15 ปีแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในใต้ ประธานของท่านประเทศ แล้วก็เราก็จะยินดีที่จะมาวันนี้เพื่อจะให้โอกาสสำหรับ ผู้พิการให้รับรู้ว่าโครงการของเรามีการ บริการยังไงนะครับอย่างนั้นก็ทุกคนก็จะมาที่นี่ได้ เพื่อจะเห็นรถเข็นและอุปกรณ์ที่เราแจก อุปกรณ์ที่เราก็เอามานี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นำมาจากต่างประเทศ ส่วนมากอุปกรณ์มากมายมาจากสหรัฐจากประเทศเยอรมันทวีป ยุโรปแล้วก็จากที่ญี่ปุ่นนะครับ อย่างนั้นก็นี่ก็เรายินดีที่เราก็มีรถเข็น walker หรืออุปกรณ์ที่เคลื่อนไหว เพื่อผู้พิการเพื่อจะให้เขามีโอกาสแล้วก็ชีวิตดีขึ้นนะครับ ให้คุณภาพของชีวิตก็มากขึ้นนะครับ อย่างนั้นก็เราก็ดีใจที่วันนี้ก็เราก็พบหลายคน แล้วก็ที่มีกิจกรรมอย่างนี้ เพื่อจะให้แสดงตัวให้มีเวที เพื่อจะให้ผู้พิการที่มาที่นี่ก็เห็นว่า ในประเทศไทยก็เขาก็ได้รับความช่วยเหลือได้แบบไหนนะครับขอบคุณมากนะครับครับ
คนพิการเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่พิการทางร่างกายนะครับแล้วก็พิการทางด้าน สติซึ่งสติปัญญาหรือว่าทางด้านของเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะฮะเพราะฉะนั้นบางคนก็จะมีภาวะพิการซึ่งร่วมกันสองอย่าง บางคนก็มีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยความสนใจของสังคมหรือของรัฐบาลก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เยอะ เราจะมีองค์กรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเอกชนเข้ามาช่วยนะครับทำให้คนพิการได้รับการยอมรับ แล้วก็มีที่ยืนในสังคมนะครับ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้เยอะทีเดียวครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยความสนใจของสังคมก็จะมีมากมายนะฮะมันก็จะมี เยาวชนของเรานะครับในการที่จะร่วมกันขึ้นมาทำกระตุ้นสังคมให้หันมาสนใจในเรื่องของคนพิการหรือผู้ป่วยโดยทั่วไปนะครับ อย่างเช่น Life Footstep Initiative เนี่ยนะฮะก็คือจะกระตุ้นรณรงค์ให้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้วิชาชีพดนตรีกีฬาอะไรทั้งหลายเนี่ยฮะมาร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือคนนะครับเป็นการงานอาสาสมัคร ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีการขยายเข้าไปในกัมพูชาในประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็รณรงค์ให้พวกนักเรียนนักศึกษาอย่ามัวแต่เล่น เขาเรียกอินเทอร์เน็ตหรืออะไรทั้งหลายให้มาสนใจ ซึ่งเนี่ยคุณนิ้งหน่องนี่เขาก็เป็นประธานของ Life Footstep Initiative นะครับซึ่งก็คือไปช่วยเด็กในโรงพยาบาลรวมทั้งข้างนอกด้วยนะครับ แนวทางของคนพิการในอนาคตเนี่ยก็คงจะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งอย่างที่บอกประเทศเราจริงๆแล้วก็ มีเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายคนพิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมไม่ว่าจะหน่วยงานเนี่ยก็มีการช่วยเหลือได้ดีขึ้นทีเดียวนะครับเทียบกับประเทศหลายๆประเทศเนี่ยนะครับ
ผมตัวแทนผู้ปกครองนะครับ ก็คือนายนกรวงศ์ประสิทธิ์นะครับ ก็ผมดีใจมากที่ผมได้สามารถสร้างเครือข่าย ไปถึงครอบครัวคนพิการที่อยู่ตามชนบท ที่ได้รับข่าวสารว่าวันนี้มีงานวันคนพิการสากลปี 2558 แล้ว ครอบครัวคนพิการทุกคนพอได้มางานนี้ทำให้เขามีจิตใจที่ชื่นบาน และบางท่านก็ไม่เคยรู้ว่าที่นี่มีงานประจำปีที่นี่นะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับก็เป็นความรู้สึกดีๆนะครับที่เราได้มีโอกาส ช่วยเหลือคนอื่น ในขณะที่เรายังมีความสามารถที่จะทำได้นะครับนะผมก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าท่านมีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ก็อย่าได้ ลังเลเลยนะครับนะรีบเข้ามาช่วยกันนะครับสังคมบ้านเมืองเราจะได้ดีขึ้นนะครับ
ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทางสมาคมเราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ได้นำเอาบูธนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีของคนตาบอดนะครับ มาโชว์ในงานนี้นะครับ แล้วก็ได้นำเอาคนตาบอดเข้ามาร่วมงานนี้น่าจะประมาณเกือบ 70 คนนะครับ แล้วก็แนวทางการพัฒนาคนตาบอดเนี่ยทางสมาคมก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนโครงการต่างๆนะครับ เป็นโครงการลักษณะของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้คนตาบอดได้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานที่เขาพึงมีพึงได้ครับ
วันคนพิการสากลนะครับ ก็ ที่นี่นะครับของเชียงใหม่เนี่ยจัดทุกๆปีเลยนะครับ แล้วก็ที่ห้างพร้อมเนี่ยทั้งสองเราสองคนก็ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มสมาชิกคนหูหนวกภาคเหนือนะครับ ชมรมคนหูหนวกเชียงใหม่นะครับ ก็ร่วมแสดงนะคะบนเวทีก็รู้สึกภาคภูมิใจ ที่คนพิการ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองผู้ดูแลนะครับ ได้เข้ามาร่วมชม ได้เข้ามาร่วมงานนี้นะครับ ก็มีคนพิการทุกประเภท ก็เข้ามาร่วมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้สังคมเปิดโอกาสให้คนพิการมากยิ่งขึ้นรู้สึกดีมากเลยค่ะคล้ายๆกับ คนหูหนวกกับคนปกติก็ คิดว่ามี การใช้ชีวิตร่วมกันกันอยู่ในสังคมร่วมกันได้นะคะ เป็นปกติครับ
และแนวทางต่อไปในการ สมาคมหูหนวกเนี่ยมีการที่จะพัฒนาสมาคมยังไงต่อไปคะ
ผมคิดว่าการพัฒนาของกลุ่มสมาชิกคนหูหนวกนะครับ ก็ดูจากการล่ามนะครับ ที่ว่าเราอยากให้มีล่ามขยายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เชียงใหม่มีล่ามนิดเดียวนะครับ อยากจะทำโครงการสอนภาษามือต่างๆ แล้วก็เพิ่มล่ามไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของคนหูหนวกที่เขาพอจะได้ภาษามือก็อยากให้เขามาเป็นล่ามภาษามือให้กับพวกเราเหมือนกัน รวมถึงตู้ภาษามือ TTRS ตอนนี้ก็มีการ ขยายตู้เพื่อเพิ่มความช่วยเหลือให้กับคนหูหนวกนะครับ แม้ว่าตู้จะน้อยล่ามจะน้อย แต่ก็ ยังคงได้รับความร่วมมืออยู่เสมอนะครับ ยังมีผู้ใหญ่ที่ช่วยแล้วเราก็คิดว่าเราจะให้ความร่วมมือกับทั้งภาครัฐ หรือว่าเอกชนในการพัฒนาคนหูหนวก ให้สามารถอยู่ได้แล้วก็พัฒนาได้ดียิ่งขึ้นครับ
แล้วก็อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ก็ผมก็รู้สึกขอบคุณมากครับที่ทุกท่านเข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะโอเคค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
บุญส่งครับบุญส่งอุปนันท์ครับผม
ทอมมี่ใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ทำงานอะไรคะ
ก้อนเห็ดครับ
อ๋อ แล้วได้รายได้เท่าไหร่
ได้ เงินนะครับ
ได้รายได้เท่าไหร่คะ
ได้200ครับ
200แล้วเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ครับ เอาไว้ให้แม่ครับ
ไปให้แม่แล้วมางานวันนี้รู้สึกยังไงพ่องคะ
ครับ รู้สึกดีใจครับ
ชื่ออะไรคะ
สีทน
ค่ะ แล้วก็มางานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดี
ดีใจเนาะ แล้วมีอาชีพทำอะไรอยู่คะ
ดูแลละอ่อน
ดูแลละออนเนาะ แล้วก็ได้เงินเดือนเท่าไหร่ค่ะ
วันร้อย
วันละ100แล้วเอาสตังค์ไปย่างอย่างค่ะ
ให้แม่
ให้แม่เนาะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจอะละ
ดีใจ
ดีใจที่ได้รถอะ
ได้
ถ้าจะมีรถใหม่อะ
ได้รถใหม่แล้วจะเอารถไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง
ก็ใจเดินทางไปมาอะกะไปงานต่างๆที่จะไปอะ อะไรจะไปที่ไหนก็เอาไปอะกะก็ ดีใจก็ว่าที่ว่าสังคมก็ยังยอมรับ คนพิการอยู่ ใครๆที่พิการก็ ต้องสู้ๆบ่ต้องท้อแท้ สู้ๆอะจ้ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ ถาปณีวงศ์ประสิทธิ์นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมโครงการกีฬาของ Life Footstep ด้วยนะคะ จะเป็นการผู้ที่ติดเตียงหรือผู้ที่ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เราจะมาช่วยกันออกกำลังกายเพื่อ ทำให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ การกีฬาจะทำให้ทุกคน สุขภาพดีค่ะ ไม่ว่าเด็กๆ ผู้พิการหรือผู้ที่ติดเตียง เราสามารถออกมาช่วยกันพัฒนา และก็ช่วยกันผลักดันเด็กๆ กลุ่มนี้ได้นะคะ
ก็มีโอกาสดีครับที่ได้มาที่วันนี้เป็นงานจัดงานคนพิการจังหวัดเชียงใหม่ ผมเองก็ รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็โชคดีที่ได้มาร่วมงานนี้นะฮะเพราะว่าคนพิการเนี่ยเป็นสิ่งที่ สังคมเนี่ยมักจะมองข้ามอยู่ตลอดเวลานะครับตัวผมก็มี หลายครั้งที่ต้องทำงานกับคนกลุ่มคนพิการนะกับกลุ่ม Global Campus นะครับแล้ววันนี้ก็ เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเจอกลุ่มคนพิการที่หลากหลายปกติเราจะเจอกลุ่มคนพิการอยู่ กลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะเดินทางไม่ค่อยสะดวกมีปัญหาที่ขาที่แขนบ้างแล้วก็เขาก็จะเรียกร้องว่าโดยปกติเนี่ยเวลาเราสร้างอะไรหรือทำอะไรขึ้นมาเนี่ยเรามักจะลืมว่ากลุ่มคนพิการเนี่ยก็มีความจำเป็นที่เขาอยากจะใช้ อุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยเทียบเท่าๆกับคนปกติ นะครับแต่ว่าเวลาเราคนเดินทั่วไปเดินผ่านเขาเนี่ยก็จะมองเขาว่าเขาต้องการความช่วยเหลือแต่จริงๆคนพิการเนี่ยผมเนื่องจากเคยทำงานกับเขามาเขาต้องการที่จะช่วยเหลือตัวเองแต่ว่าเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยให้โอกาสเขาได้ช่วยเหลือตัวเองในวิธีของเขาเราคิดว่าเราจะต้องช่วยเหลือเขาในวิธีของเราซึ่งผมคิดว่าถ้าเรามาได้มาอย่างงานนี้หรือว่ามองเห็นว่ากลุ่มคนพิการจริงๆเขามีความต้องการยังไงเขาต้องการที่จะอยู่ในสังคมอย่างไรเนี่ยเราคิดว่าเราสามารถช่วยเหลือกันได้ครับได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มางานนี้ครับ
ตะวันสาดแสงแรงกล้าเบื้องบน เอื้ออาทรทุกแห่งทุกหน ความคิด ความฝัน มุ่งกันทุกคน อยากเจอจ้าเหมือนดัง ตะวัน ชีวิตไม่พ้นขึ้นลงก็แค่นั้น
อยากจะขึ้นอย่างนั้นให้นานนาน
ตะวันชิงโผล่ชิงตกจากฟ้า
ลา จากหายไป